สำหรับวิธีการ ใช้ถังพ่นนะครับ ปกติเนี่ย ลมที่มาจากถังของเราเนี่ย มักจะมาเต็มประมาณ แปดถึงสิบ บาร์ถูกไหมครับ แต่ เราต้องการ ต้นทางเนี่ย ที่จะไปเข้าถังตัวนี้ นะครับลมจากต้นทางเราต้องการแค่ สามบาร์ดังนั้นถ้าใครไม่มีตัวนี้สมมุติว่าไม่มีชุดนี้นะครับเราจะใช้ชุดนี้ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วแล้วก็ปรับ regulate ให้ได้สามบาร์ แค่นี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ เอาสามบาร์ตัวนี้เข้ามาใช้งานที่ถัง นะครับ มาเลยครับมานี่เลย และที่ถังเราเนี่ยจะมี regulate สำหรับลดแรงดันนะครับ น้ำยาลมส่วนหนึ่ง จะวิ่งเข้ามาที่นี่นะฮะลงมาที่ถังในถังเนี่ยเราต้องการลมเข้าไปใช้แค่ หนึ่งจุดห้า บาร์แล้วก็ใช้ regulate ตัวเนี้ยปรับลมให้ได้ หนึ่งจุดห้า บาร์ ลมส่วนที่เหลือจะถูกวิ่ง เอาไปใช้งานกับ ปืนพ่น นะฮะ เห็นไหมครับส่วนน้ำยา ลมดันเข้าไปในถังน้ำยาวิ่งขึ้นออกมาตามท่อนี้ นะฮะ มาที่ปืนพ่น ดังนั้น ลมที่ใช้งานจริงๆเนี่ยสำหรับพ่นเนี่ยจะเหลือไม่เกินบาร์ครึ่ง แล้ว นี่ผมเปิดให้หมดเลยนะ เนี่ยเปิดสุดแล้วได้แค่นี้แต่ใช้งานจริงเนี่ย แค่นี้พอนี่ลมเหลือเกินแล้วครับ นี่แก๊กแรกจะเป็นลมแก๊กที่สองจะเป็นน้ำยา นะ เห็นไหม แก๊กแรกเป็นลมแก๊กที่สองเป็นน้ำยานะครับกดลึกจะเป็นน้ำยา โอเคครับ